สวัสดีครับจิโกวัยรุ่นทั้งหลายนะครับสำหรับผู้ชายผู้หญิง ผู้สาวทุกคนเลยอยากได้รถบิ๊กไบค์นะครับนี่เลยเรามีรถบิ๊กไบค์คุณภาพเกรดพรีเมียมมานำเสนอทุกท่านนะครับวันนี้เรามี S1000 มี Z10 มี Z6 มี GS มีหลากหลายรุ่นมากเลยนะครับใครสนใจรุ่นไหนอยากได้รุ่นไหนนะครับสอบถามได้เลยนะครับมาดูกันอ่ะ ราคาเริ่มต้นที่ 499,000 บาทนะครับสำหรับ S1000 นะฮะ บางคันฟรีดาวไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยบางคันใช้เงินออกรถเพียง 20,000 เท่านั้นโอ้โหได้ขี่ S1000 หล่อๆอย่างเช่นคันนี้นะครับลูกค้าใช้เงินออกรถเพียง 20,000 บาทเท่านั้นนะครับ ใช้เงินออกรถเพียง 20,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับ S1000 ปี 2016 นะครับแบบหล่อๆเร้าใจขี่แบบเท่ๆครับแล้วก็คันนี้ดาวเริ่มต้นที่ 19,000 บาทนะครับ คันนี้ดาวเริ่มต้นที่ 29,000 บาทนะครับคันนี้ดาวเริ่มต้นที่ 39,000 บาทนะครับดูดิใช้เงินเพียง 3 4 หมื่น 5 หมื่นคุณสามารถขี่ S1000 ได้แล้วนะครับหรือคุณอยากได้แบบหล่อๆแบบจัดเต็มคาราเบลเลยสำหรับ S1000 นะครับต้องคันนี้เลยครับราคา 669,000 บาทนะครับ 669,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้ของแต่ง 350,000 บาทนะครับเกินด้วยนะครับ ล้อมาเชสท่อฟู Akrapovic นะครับพักเท้า SP เยอะแยะมากมายเลย มาที่ Z10 นะครับสำหรับ Z10 ราคาเริ่มต้นนะครับ 439,000 บาทนะครับ ลูกค้าคันนี้ฟรีดาวใช้เงินออกรถเพียง 20,000 เท่านั้นนะครับใช้เงินออกรถเพียง 20,000 เท่านั้นส่วนคันนี้ราคาเริ่มต้นที่ 569,000 บาทเพราะว่ามีของแต่งแบบแบรนด์เนมทั้งคันเลยนะครับต้องบอกว่าของแต่งแบรนด์เนมคือท่อ Akrapovic ล้อมาเชสนะครับคาร์บอนโอ้โหแท้เลยแท้แท้ pure คาร์บอนเลยครับยังไม่พอนะมาอีกคันนึง คันนี้ก็จัดเต็มเลย แล้วรับประกันได้เลยว่าไม่มีคันไหนถูกกว่าคันนี้ละ รถสวยไม่เคยล้มนะครับสภาพนางฟ้าเลยนะครับของแต่ง 300,000 กว่านะครับ ZX10 คันนี้ล้อมาเชสท่อเป็น Akrapovic นะครับคาร์บอน ดูนะฮะ คอทงคอท่อไทเทรถสวยมากสภาพป้ายแดงเลยน็อตโปโบทั้งคันเลยนะครับ หล่อไหมโคตรหล่อเลยนะ โคตรหล่อครับยังไม่พอ ไม่ชอบสปอร์ตเรามี touring ให้ลูกค้าอีกนะครับ touring นะครับ GS 699,000 บาทนะครับเริ่มต้นที่ดาวเพียง 50,000 บาทนะครับส่วนคันนี้นะครับ S1000 XR ฟรีดาวฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ออกรถ0 บาทไปเลย จัดเต็มเลยมา Versys นะครับ Versys คันนี้ 179,000 บาท Street Fighter และ CB 650 นะครับ 169,000 บาท 123,000 บาท ZX6 นะครับที่ถามกันมาในเพจนะครับเยอะแยะมากมายเลยลูกค้าที่ถามมา ZX6 คันนี้นะครับราคาเพียง 279,000 บาทตัวรถปี 2019 นะครับตัวรถปี 2019 ZX6 นะครับของแต่งเต็มเลยนะครับเร้าใจสุดๆนะครับใครอยากได้รุ่นไหนก็สอบถามกันมาได้เลยนะครับนี่เรามีข้างหลังก็มีอีกนะครับทั้ง GS ส่วนมากจะเป็น GS นะครับข้างหลัง ถ้าอยากได้หล่อๆขี่เท่ๆสาวมองเยอะๆก็ต้อง ZX10 S1000 เพราะรถทุกคันเราคัดมาให้ลูกค้าอย่างดีที่สุดนะครับใครสนใจนะครับเบอร์โทร 063-1953522 ครับ 063-1953522 นะครับ ร้าน MMBike ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์นะครับ ที่สุดของประเทศไทยแล้วครับเบอร์ 1เรียก S1000 ต้องที่นี่นะครับ MMBike ฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ